สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานหัวใจเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้นะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 25 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้ริบบิ้นเป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ แล้วแต่ความชอบค่ะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันค่ะ จัดปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่งให้ได้ระยะเท่ากันทั้งหมดเลย จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่งนะคะ พับเข้าไปให้ได้ระยะ 9 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน4ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นอยู่ทางซ้าย เส้นที่ 2 อยู่ทางด้านขวา นำริบบิ้นเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน เราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน สุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดเก็บค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน สุดท้าย ซ้ายสอดไปขวานะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และต่อไปนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นออกทั้ง 4 มุมค่ะ โดยการตัดให้ชิดเลย เพื่อนๆจะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อนแล้วแต่ความถนัดนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นในรอบนี้จะสอดเก็บเพียงแค่ 2 เส้น เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ต่อไปเส้นที่2ทางด้านซ้ายสอดไปขวา จากนั้นก็ดึงให้กระชับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆหันแนวเส้นชี้ขึ้นด้านบน จากนั้นค่ะ เส้นที่1ที่เราจะทำนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องตรงกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับจัดระยะมุมให้ได้ตามที่เราต้องการแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ ช่องที่2 หรือว่าเส้นที่2ในการทำก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายด้านในตรงส่วนนี้ จับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้ายล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเช่นเดิม เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เส้นที่3ในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งขวา จับเส้นฝั่งขวาตรงส่วนนี้โค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาล่าง ปลายเส้นโผล่แล้ว ค่อยๆประคองดึงให้กระชับจัดมุมกลีบให้ได้ระยะที่เราต้องการ และสุดท้ายเส้นที่4ทางด้านซ้าย จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านในฝั่งขวาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเหมือนกัน จากนั้นก็จัดมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามอีกครั้ง เมื่อได้ระยะมุมตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บแนวเส้น ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เส้นที่เราจะสอดเก็บ เราจะสอดไล่เรียงจากเส้นทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายจนกว่าจะครบ4เส้นค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1ฝั่งขวามือสุด จับแนวเส้นสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ สอดให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นที่2ถ้าสอดเข้าช่องอื่นปลายเส้นจะไม่โผล่นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วในรูปแบบนี้เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับเลย แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ทางด้านล่างตรงส่วนนี้ก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และดึงให้กระชับเหมือนกัน เส้นที่3ค่ะ สุดท้ายเส้นที่4ค่ะ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้ว ปลายเส้นที่เกินอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตัดออกให้ชิดได้เลย ค่ะเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานหัวใจเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ